นะครับ เรามาถึงวัดแสนสุขแล้วนะครับ ไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย
ไปทางไหนก่อน
นี่ครับ เราจะมาดูแดนนรกนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็นทางเข้าแดนนรกนะครับ ดูกันว่าแดนนรกมีอะไรบ้างนะครับ นะครับ เราก็ถึงแดนนรกแล้วนะครับ
Wow.
เราออกมาจากนรกแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเข้าสวรรค์ต่อ ทำไมสวรรค์มีหมา ไม่ได้ไปไหนอะตัวเล็ก ไปไหนอะอันนี้ใช่สามเซียนหรือเปล่าครับบริเวณนี้จะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ
เนี่ย
เขาฟันมันให้ปลามัน
เรือลองให้ดิ กินไหม เยี่ยมปลาติดแกมจัด
เดินไปถึงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นคำสุภาษิตนะครับ